หมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กรอบแซ่บแต่กินแล้วระวังแขวหักเลยครับ
ใส่เบิ่งดูหางอีหลีบ่หยิบซิเบิ่งดูหางอีหลีบ่
ดมมาเนี่ยเหม็นอับบ่ เหม็นอยู่บ่
เหม็นเหม็นครับ
อาจารย์ดู
หยาบแห้ง
กูมาแห้งไงนี่
เอาแบบแข็งๆนะ
อันนี้
เอาตอนไหม
เราจะมารีวิว
มันเป็นบางต้นไม่ใช่หรอ
เออ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เปียงไหน
แขวหัก
แขวเกี่ยวหักครับผมเมื่อกี้นะครับ
โอ้น้ำตา
สามไหม สามไหนบอกไปบ่าย
ไม่ไหวแล้วมือแล้ว
พี่น้องเนื่องด้วยว่าแคบหมูขายดีเลยต้องมาตามหา เครื่องผลิตแคบหมู พอได้มาอย่างพี่น้องมาตามหาเครื่องผลิตแคบหมู อยู่กรุงเทพนี่อยู่สมุทรปราการมาหาโรงงานมาหาตามหา เขาที่ไหนดีพี่น้องเขาต้องส่ง ทั่วโลกอีกต่างประเทศอย่างนี้เขาต้องบ้านแถวคักเลยเพราะตอนนี้คนทอด20คนไม่ทันแล้ว ตอนนี้คือทอด20คนคือทอดไม่ทันแล้วใช่ด้วย กระเตาอะเตากระทะที่แบบว่าเยอะๆอะ มันทอดประทันพี่น้อง มันจำเป็นต้องมาหาเครื่องทอดเพิ่ม แกงหันแกงรถตู้แกงโตเกียวกันได้มาผ้าบอดมานั่มหา เคียงจากเครื่องหยัง
หาตัวนี่
บอแมน
บอกว่าอยู่ทางนี้มันมีเครื่องจักรหลายอย่างพี่น้อง
ขอบอกแม่ขี้มาเบิงไปก่อนเพราะว่า
ก่อนมูคอยสด
แคบหมู บักยูริเป็นเหตุ
ยูริเป็นเหตุ
มันมาไหนฮูบอ แคบหมูแข็งแคบหมูหยาบแคบหมูเหม็นหืนแต่ว่าตอนนี้ 2,000 ออเดอร์เลย 2,000 ออเดอร์ เครื่องทอดทอดเพราะว่าก็เลยพากลับมาเบิ่งนี่นะพี่น้องโรงงานโกดัง เครื่องจักร
อุตสาหกรรมโรงงาน
อุตสาหกรรมโรงงาน เพราะว่า เรื่องเครื่องจักรมาที่นี่ หนึ่งเหตุผลที่ต้องหาเพราะว่าตอนนี้แคบหมูมันทำท่านแล้ว แคบหมูเหม็นหืนอย่าซื้อเด้อแคบหมูแพงๆมันเหม็นหืนบ่แซ่บ ห้ามซื้ออย่าไปหาซื้อ
มันแข็งเก่า
เอาไปเงินซื้ออย่างอื่นบ่ต้องซื้อแคบหมูแพงๆบ่ต้องซื้อทอดไป3-4 เดือนแล้วมันเหม็นอาบอย่าไปซื้อพี่น้อง เสื้อไฟนี่เพราะตอนนี้ทอดประทันแล้ว ทอดไม่ทันแล้ว
ขาณช่วงสุดท้าย
ช่วงสุดท้ายรอบดึก
รอบดึกค่ะหนูขออีก7 บาท
ไป7 บาทนะคะ
พี่น้องทางบ้านเพิ่นก็สิเลยบ่ได้อยากรับอยากนอนเพราะว่ากะทิอยากหิวเก่า
เจียวเกินละสู
แคบหมูขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะแคบหมูขึ้นแล้ว
วันนี้ให้เท่าไหร่นะจาก229
229วันนี้ขอตะขอให้
กระปุกนี้229เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าซื้อเหลือเพียงแค่
225 บาท
ได้ยินหอดยโสผมได้ดิ
มา คอยละหิวน้ำมานี่
เดี๋ยวน้องเบนจะมากินให้ดู
คอยละหิวน้ำมานี่คอยละหิวน้ำมานี่
ไป เบนมาเร็วไม่ใช่มารุดนะมาเร็ว ไป ใกล้ๆให้ฟังเสียงเร็ว เอาหน้าไปใกล้ๆ
โอเคได้
โอ้ย
เดี๋ยวไปเอาเจียวมาให้มึง
เบนกินเร็วกินเร็วเบนเร็วโอ้กินกินกิน
คุยเจียวฉัน
จะไปเฮ็ดบาปคน
กิน
สั่งเขาไงว่าเฮ็ดบาปเขาเราโอ้
มาค่ะทุกคนค่ะ
ว่าอะไรเนี่ยโอ้บุญฉันบอก
รอบดึก รอบดึกนะคะเรามากินแคบหมูกันน่าอร่อยอร่อยนะคะทุกคนจ๋าชิมน้ำแนนจับบอสหิวเขาเลยเขาบอกสั่งแล้วครับเขาบอกฉันเบิร์ดลายบัตรแล้วดิเขาว่าโอ้
อันนี้สูตรไหมจิ้มน้ำพริกกับปลาหวานกับแซ่บด้วยกัน น้ำพริกปลาหวานกับแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออเลิศ
เอาเป็นกิน
ไม่กินอะไรบ่
ได้จะกินเบิ้งกับมันตายนั่น
ได้ แต่มันสั่งอะไรก็หลด
อย่ากินเด้อแคบหมูพี่น้องนั่นเหม็นอาบเดี๋ยวพี่จะซื้อเด้อเหม็นอาบกินละแควแตกพี่น้อง
เออ อืม
เป็นแบบบ่ซื้อดอก
นะ
ยี่ห้อนี่
บ่ซื้อนี่ยี่ห้อไปในโรงบ่ซื้อ
อืม
บ่ซื้อล่ะ
โอ้
บ่แซ่บเลย
แต่บางเ
บ่แซ่บ
เสียงอย่างแม็กไม่หยาบแผล
เอา ก็ให้ลูกชายล่ะกินในเบื้องแน่
มันคืออืดทอง2 ชั่วโมงเลย
บ่เชื่อดอก
อร่อยมากเบ๊ เฮ้ย
จะมาตัว
นี่หลีหอมกินอย่างนี้นิดนึงขับมันบอกขับมาแซ่บนี่บอกเลย
เป็นไง
จะซื้อหรือจะสั่ง
จริงๆอร่อยมากลูกสุดนี่
เอ้ยพ่อไปหาซื้อนี่บอก
เลิศ มาครับหมดแล้ว
กุ้งหอมมา
เอา
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว กล้องร้องเบิง
เอออะไรไปเลยพี่
ไหนดู
แทบอีหลีกูไม่ได้ตัว
คอยกินมา2 ชั่วโมงละ
มันแซ่บแทบอีหลี
หลับตื่นมากกับยาสีฟันนอนตื่นขึ้นกับแคบหมู
เบิ้งเดี๋ยวเราเพื่อนซุปเดี๋ยวนะซุปน้ำกล่องกัน
ไม่ลงไปกินด้วยเจ้านะ
โอ้ยฉันเพิ่งกินข้าวมา
ไป ตั้ง
แก้วแตก
อ่ะค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาเลย
อ้าวเป็นไงบ้างหอมบอหอมกุ้งบอหรือหอมหยัง
เนาะของกุ้งกุ้ง
เนาะ ยูริ
เปื่อยมาเนี่ย
ฉันนี่ละ
ออกมาแล้วมือบุญ
เอ้าพี่น้อง
ไม่สุดเอาลูกคุยบ่เห็นลูกอันนี้หอมหอมตำยางเลยลูก
เอากุ้งน้ำกุ้งน้ำ
ไม่ต้องหลับต้องนอนดึกดื่นขนาดไหนก็ทำงานทำงานตลอด24
ไหน
ชั่วโมง
เนี่ย
4 บาทนะครับ
ปากเป็นอย่างนี้ตรงนั้น
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตาเสียให้นะครับผมมากินกันครับผม
แม่นไข่เนี่ยบอกใครว่าซื้อมันเหม็นอาบพี่น้องทอดไว้ตั้งแต่มกราพุ่นน่ะ
ยี่ห้ออย่าง
แคบหมูพยานฟินแลนด์อย่าซื้อเด้อพี่น้องเหม็นอาบให้ทอดกับทอดไว้ตั้ง8 ปีที่แล้วเนี่ยมึงที่ล่ะมันแซ่บมองได้ข่อยบอกกดดอก
โรงงานผลิตเด้ออย่าหูได้รับโรงงานผลิต
หิวก็สั่นยาบกยาบ
นอจี
หิว
อร่อยมากหอมมาก
จะไปหาซื้อ
เหม็นไปหอดกลางบ้านคนนั้น
สมจาสมเลือ
มันรถดูดซ่วมว่ะ
หนูเหม็นปาก
บ่เสียบ่เสีย
กินอ่างนู่นแม่ยังไม่เห็นกินอ่างในด้วยแท่นกองไปหาแน่น่ะ
ไปน้ำหนึ่ง
พี่บอกว่าขอยร้อนหนักหลายมืออยู่เพราะขอยกินแค่หมู
สั่งแล้วค่ะหนึ่ง
เมื่อนี้มันทั้งเราคอยนะ
เลิศสั่งเลยค่ะทุกคน
ยูริ
บักบู
เฮียใช่ไหม
นี่จะทำแบบกวางเรา นี่แต่ทำไหมน่ะ
บ่เผ็ด ไม่หวาน
มันอร่อยแต่มันหอมเนาะ มันหอม
เงี้ยจะถือว่าไม่หาซื้อพริกน้ำปลาประมาณ
นี่เหรอ มันหอม มันหอมเลยเหรอ
ตาแดงแซ่บ
บ้านแซ่บหวาน
เอาสิบผลิตอันน้ำพริกตาแดงอีกติบาทนี่
มีปิยะคนรุ่มให้ไปทางเลย
ก็ของพี่ยาไงก็ของบิ๊กด้วยแหละ
เสื้อตากล้อง
ย่านเดียวถึง
พี่ยาตากองพี่ยาคุณรุม ยูริบ่เสือเดี๋ยวว่ากินแล้วกินอ่างอีดู
เอาอย่างไรกันนะ
เอาจังเลยดูให้ได้ยินเสียงแน่
เจ้าเสียไหมเราคุยแม่ชัว
ว่าไม่สิกว่า
ข้างนอกเขาจะเจ้าเขาจะคุยน้อง
เอา
เอาหน่องให้เอากินให้มันยิง
เอา
โอ้นั่นหรอกกินบนเรื่องดังพี่น้อง
เอาแต่อีบักกระปุกหนึงมากเจ้าประแดกกระแสบเด้อ
บ่แซ่บบ่แซ่บยำโคโค
แต่มากเจ้าประแดกกระแสบอยู่นั่นเจ้าตาแดงก็ไม่มีไป โอ้พี่ยานั่น
ไปใต้ปอน
โอ้พี่ตัวนี้เอาหน้า
เครื่องโลค่ะเครื่องโล
500 กรัมนะครับ
บอกอะไรเครื่องโลเครื่องโลบอก
ครึ่ง KM
อ๋อ
KM KG
เอจี
เออขอจะพาไปหรอก
สั่งแล้วค่ะ
ผู้รีบอกไปสอบร่างเก่าเหรอเด่น
เครื่องโลเครื่องโลบอกเดี๋ยว
บ่ได้
ได้ยังไงบอกไว้ข้ามนี้
เอามึงละด้วย
ไม่เอา
เต็มปาก
I love TikTok ค่ะ I love TikTok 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 No no I love TikTok I love TikTok I love TikTok สไลด์ TikTok สไลด์ TikTok นะคะเอามาต่อมาต่อ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับเอาอย่างนั่นแหละครับ
พี่น้อง
อีก2 บาท
อีก2 บาท สิได้เป็นไทยแล้ว
สุดยอดอีก
เขาเปย์อยู่แล้วจ้า
ปาดมือขึ้นนี่นอนปันเห็น
เห็นอย่าง
พญานาคมันบุกลบถล่มเมือง
โอ้ย
มึงเบิ่งหลักมึงเด่นมาล้ำเรื่องไหนเด็กวะ เป็นพระพญาดูแลกับพี่ปั่น เจ้ากับปีเจ้าประแดกเปอร์เซ็นต์ผู้นี่แต่มันเป็นจิบอะไรมา
มันเหมือนมีมันโดนแล้ว
บอยในตู้เย็นแหม่
กันตลาดเมื่อกี้มาคุยแล้ว คุยบอกเบิร์ดเลย
แต่
พี่น้องแซ่บหลาย อร่อยมาก อร่อยมากพี่น้อง
เอาไปเพื่อนกินน้ำเนี้ยพนันคือน้ำลายอยู่น่ะ
ผู้ใด
อันเด้
เอาไปให้ส้มหมดแล้ว
นี่นางลงมาที่แคบหมู
เหม็นปานไหนก็ยังไม่คนกินเนาะ
ขอกินเด้อแคบหมูพี่น้องผมซื้อค่ะผมก็ไปซื้อเขากินดีกว่าบอแซ่บ
อัพกับอัพ
เออ
ยำกับบดอันนี่
เคียวแตก
คิ้วอ่ะ
อุ้ยไอ้
โอ้
เคียวแตก
เขียวก็เยอะโงก
กระปุกหนาพี่น้องกระปุกหนา กระปุกหนามาก จริงๆกระปุกหนาเนี่ยระหว่าง
จึงแตกจึงแตกจึงแตก
แตกขายหนาเด้จะตกแห้งหลาย
บอกว่าเขาทดสอบแล้วจบจากวิ่งแล้ว
ยอดใส่หัวศิลปินเบิ่งดู
มันกล่องมันแข็งแรงมากพี่น้องกล่องมันแข็งแรงมาก
เออ
กล่องแข็งแรงมาก
โอ้ยแตกเฮี้ยงแห้ง
กล่องแข็งแรงมากสั่งเลย สั่งเลย ตอนนี้เร็วๆฮะ
เดี๋ยวเส้นวันกับปุ๊ เดี๋ยวเส้นวันกับปุ๊
ไม่กระปุกนี่คือเราใช้เสร็จแล้วนี่เรากินแล้วเนี่ยเราไป
ใช้อื่นได้
ใช่ มันแข็งแรงมากจริงๆมือกูเจ็บมืออยู่ดีว่าอีทูเป็นอย่างมาก
โอ้ย
อยู่ในเริ่มโยนมึงนู่นเลยโยนใส่หัว
ไล่
ของบริษัท
ไล่แบบห้องขายกันนะว่าแม่แม่แมวกันนะ
เอาชี้ว่าเสียงดังที่สุด
เอาเสียงสูงๆกัน
เอาเสียงแบบ
เพื่อนบอสใส่
ซ้ออะไรเพลงกันยูรีนเพลง
เออเอาว่า225 บาทมันนี่ลดราคา4 บาท
เอาแบบคว้าแบบดัง
ซูซูลู
ศูนย์ศูนย์นี่บอสใส่ไล่
เสียง
ป้าเลยนั่งเรานั่งสิบ่มีสมาธิ
จาก200จาก229 บาท
เดี๋ยว
ทำไมหัวจริงจังขายของ
เอาไปใส่ลงก่อนเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม
จริง
บ่ต้องการว่าบ่ต้องเอาราคาก็ได้บอกแค่ว่าแคบหมูพยายามฟินแลนด์กรอบแซ่บแต่ว่าแขวหักยังไงเด้อ
โอ้แน่คือไทยฮะที่แรกจริงๆว่าน้องขายของตั้งใจเอาจนคุณพ่อคุณแม่
ๆโอ้เป็นแบบของสวยขี้
มึงยังพ่อแม่
เอาขี้
เกี่ยวยังกันกูงง
ตั้งสติเนี่ย
ที่เราสูงเบอร์
เด้อเด้อหนึ่งสองสาม
แคบหมูพยาบาลฟินแลนด์
เอาไหม
มองกล้องหามองพยาบาลฟินแลนด์
อันนี้เขาประกาศเดี๋ยวบ่ต้องราคาได้ลูก
ครับผม
ไปเด้อหนึ่งสองสาม
แคบหมูพยาบาลฟินแลนด์
กิน
แซ่บกรอบแล้วกัน
มึงอย่าไปบอกสีเขาบอกกวาบลากใจเลยเขาเสียต้องดี
โอ้แบบกวางในแผ่นสิ้นมาห้าเนี่ย
ๆหนึ่งสองสาม
แคบหมูพยาบาลฟินแลนด์กรอบแซ่บแต่กินแล้วแล้วต้องเขียวหักด้วยครับ
ใส่บังดูหางอีบหยิบซิบังดูหางอีหลีบอ
ดมบางเนี่ยเหม็นอับปะเหม็นอยู่ปะ
เหม็นเหม็นครับ
อาจารย์ดู
ยาว
กูมาแข้งอ่ะนี่
เอาแบบแข็งๆอยู่
อันนี้
เอาตอนไหม
เราจะมารีวิว
มันเป็นบางต้นนั่นสิหรอ
เออหนึ่งสองสาม
โอ้
เปียงไหน
แควฮัก
เขียวเกียวหักเข้าผมเมื่อกี้นะครับ
โอ้น้ำตา
มาสามไหมสามแหลนบอไปบ่ายเนาะ สินค้าหมดแล้วจ้า เจอกันไหมพี่น้องเด้อผู้ใดกินกันรักษาแขวเราได้เพียงเด้อแคบหมูหมูยานไม่ได้ทั้งแขวแตกเธอเหม็นอับพี่น้อง อย่าสั่งมากินอีกเด็ดขาดบ๊ายบาย